สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และเรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเองนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของชาววันศุกร์กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนสิงหาคมในปี 2560 สำหรับชาววันศุกร์ทุกท่านนะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมนั้น จะขอบอกว่าจะเป็นเดือนที่คุณจะมีความรู้สึกมีความสุขกับเรื่องรักๆใคร่ๆ เรื่องทางเพศ เรื่องการไปมาหาสู่กันระหว่างหญิงชาย แต่แนวโน้มความรักของชาววันศุกร์นะครับ คุณมีเกณฑ์ที่จะไปเจอกับรักแบบหลบๆซ่อนๆรักแบบไม่เปิดเผยนะครับ แต่ว่ามันก็เข้าไปใกล้ชิดกันมาก พูดง่ายๆคือมันเป็นช่วงที่คุณจะมีดวงเกี่ยวเรื่องของรักๆใกล้ๆเรื่องเพศสัมพันธ์กับความรักที่ไม่ค่อยเปิดเผย นี่คือสิ่งที่จะเข้ามาสัมพันธ์กับชาววันศุกร์ด้วยอิทธิพลของดวงดาวที่มีการโคจรสัมพันธ์กันตามหลักของ Astrology และเรื่องของจักรราศีนะครับ ชาววันศุกร์นั้นนะครับ ถ้าคุณยังโสด สิ่งเหล่านี้แหละครับจะมีเกณฑ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณได้มาก แต่ผู้หญิงชาววันศุกร์ขอให้ระมัดระวังนะครับ ถ้าคุณยังไม่พร้อมจริงๆนั้น การที่มีเพศสัมพันธ์ให้ระวังนำไปสู่การตั้งครรภ์นะครับผมซินแสหมิงเตือนคุณไว้ก่อนล่วงหน้านะครับสำหรับชาววันศุกร์กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2560 ส่วนในเรื่องของการเงินก็อยากจะบอกกับชาววันศุกร์ทุกท่านว่าการเงินของท่านนั้น จะเริ่มขยับดีขึ้นในช่วงประมาณวันที่ 11 สิงหาคมเรื่อยไปจนถึงช่วงปลายปลายเดือน ชาววันศุกร์มีโอกาสที่จะมีเงินทองเพิ่มขึ้นมาเช่น ถ้าเกิดคุณทำในอาชีพอิสระของคุณหรืองานที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องนั้นก็ทำให้คุณมีรายรับมากขึ้นเป็นพิเศษ ยังบ่งบอกไปถึงเรื่องของสภาวะการเงิน ซึ่งคุณสามารถที่จะคอนโทรลมันได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมามากมายหลายเท่าทีเดียว และอย่างไรก็ดีนะครับ ชาววันศุกร์ทุกท่านนะครับ คุณจะมีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดินที่ทางอสังหาริมทรัพย์ร้านรวงหรือว่าเรื่องของบ้านช่อง ใครที่มีการติดต่อเรื่องของแบงค์ไว้ว่าจะซื้อยวดยานพาหนะ หรือจะซื้อบ้าน นะครับสำหรับชาววันศุกร์ในเดือนสิงหาคมสำเร็จแน่นอนแบงก์อนุมัติผ่าน ชัวร์ นะครับ ส่วนในเรื่องของการงานของชาววันศุกร์ในภาพรวมๆนั้นนะครับผมอยากจะบอกว่าชาววันศุกร์นั้นจะโดดเด่นเป็นพิเศษมากๆทีเดียวกับธุรกิจการงาน 3-4 ธุรกิจดังต่อไปนี้คือ 1 งานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นนายหน้าติดต่อซื้อขายที่ดินงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นนายหน้าติดต่อสำนักงานออฟฟิศให้เช่า หรือท่านที่กำลังจะไปติดต่อเกี่ยวเรื่องของที่ดินเกี่ยวกับกรมบังคับคดีเกี่ยวกับที่ดินที่เป็นของรายบุคคลอะไรต่างๆนะครับจะสำเร็จดีมาก ท่านที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของร้านอาหาร สถาบันเสริมความงามหรือพวกที่เกี่ยวข้องกับพวกสปาพวกนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างสูงทีเดียวสุดท้ายก็คือว่าท่านที่จะไปสอบเกี่ยวเรื่องของผู้พิพากษาทนายความอัยการนะครับอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายถ้าชาววันศุกร์กำลังจะไปสอบเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ที่ผมซินแสหมิงได้พยากรณ์ไปแล้วสำเร็จแน่นอนกระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไป